ลองของใหม่นะคะ บัดดี้ไฟท์นิวไดรฟ์นะ NBT 01 ออกใหม่เรามาดูกันว่าเมจิกกับดราก้อนนะ โมแล้วเรียบร้อยทั้ง2 deck นะคะ
จั่วไป
โจ6ชาร์จ2
โอเคพอได้อยู่ โอเคเริ่มก่อน
เริ่มก่อนจัวลง ชาร์จแอนด์รอ ชาร์จแอนด์รอ จ่าย1 gauge พลังชีวิต1หน่วย
ครับ
บัดดี้คอ
วัดกิฟ
เอาบัดดี้กิฟขึ้นมือ อ่ะใช้เลยละกัน <laughs> ได้รับพลังชีวิต
เท่าเดิมเลย <laughs> ได้เกียรติเลย
<laughs> ได้ gauge ด้วย
อันนี้ยิงตัวนี้ใช่ป่ะยิงได้เกียรติ
ใช่เข้า turn ได้ gauge ได้พลังชีวิต
ใช่ กับจิ้ม3,000เอ้ย2,000
อย่างน้อยได้ gauge ละกัน <laughs> อ่ะ
เท่าเดิม
attack step
อ่าฮะ
ป่ะ
เข้าเลย2 ขี
พาเลย
เหลือ 8เทิร์นจั่ว ชาร์จอะไรเดีย โอเล่นทางนั้นด้วยสิ นี่ดีกว่า อะไรชาร์จจั่วโอเคพอได้ ไล่แรงวันครับผมจั่ว2 โอเค แต่ไอเทมครับผม1 gauge 1เลือด แล้วก็ ขอแอดโมไดครับผมบัดดี้กิฟ พอคนนี้ผมลงมาชาร์จ1 gauge แล้วก็หากทำจนจบ turn เมื่อจบ turn อีกฝ่ายตัวเองจะตายชาร์จ1 gauge โอเคใช้ buddy gift ครับผมจ่าย1เลือดครับผมแล้วก็ได้ชาร์จ1 gauge ขอคนนี้ผม skill ลงมาจ่าย1 gauge จั่ว1
ฟาร์มเยอะมาก
โอเคแล้วก็บิด นี่บอกว่ายิงอีกฝ่าย1เลือด
เข้ามาเลยใช่ไหม
1 เลือดแล้วก็จิ้ม monster บนสนาม power บวก 3,000
ทำลายก่อนเลย
ทำลาย power
ทำลายก่อนโจมตี
เอ้ยโอ้ลืมกดเทค ไม่ใช่
กดเลยอ่ะกดก็ได้กด
ลืมเลยทิ้งมือก่อนทิ้งใบที่ไม่เกี่ยวทิ้งดีดขึ้นมือ
เอาขึ้นมือใช่ไหม
ลืมเลยนี่บวก 3,000 แล้วก็ยิงหนึ่งเลือดแล้วโอเค
โอเค โอเค อันนี้คือมันทำลายคู่ต่อสู้หรือว่าจิ้มตัวของเราเองนะ
จิ้มของเราเองบวก 3,000แล้วก็
อ๋อจิ้มตัวเราเอง
นี้มีกี่ใบแล้วเนาะหนึ่งสองสามสองใบ ใช้ buddy charge ผมมีชาร์จหนึ่ง gauge ก่อนแล้วก็ถ้ามี ชาร์จหนึ่ง gauge ถ้าเรามี buddy ไงนะ ถ้าเรามี buddy monster ไงหน้าสนามชาร์จสองแทนอ๋อได้ชาร์จสองแทน แล้วก็ถ้าเรามี buddy gift ไงหน้าอยู่ได้ฮิวหนึ่งเลือด
อืม
โอเค คุก gauge เออ ถือว่าใช้ได้
เหลือเฟือเลยเกต
เข้าไปทั้ง phase ครับ
อ่ะค่ะ
วางผิดน่าจะวางตรงนี้ว่ะโอเค
อืมอืมอืม
ลืมเลยว่าลืมไป <laughs> ติดนิสัย
อืม ได้ได้ได้
<laughs> ลืมเลยว่า
<laughs> ไม่ได้ตีกลางใช่ไหมมัน
ใช่ item มันไม่ค่อยวิ่งสองขี้กลางครับผม
item สองคีหนึ่งสองเหลือเจ็ด
อันโมไดตีหนึ่ง
เหลือหก
ผ่าน turn
โอเคเข้า turn จัว draw buddy stand โอ้โห พิเศษมาก charge and draw
อันนี้ตูดแค่ 3,000พันเดียวเอง
3,000
เมจิกตูดบาง
อืม
ไม่ได้หนาเลยเลย
Charge and draw เซตก่อนเลยอ่ะ
อืม
นำสามใบบนสุดจากกองการเข้าสู่ soul ในสภาพคว่ำ ยังไม่มีอะไร มันมีพลังเคาน์เตอร์ มันมีความสามารถเคาน์เตอร์ ถ้าพลังชีวิต3หน่วย แสดงการทุกใบในมือ เลือกก่อเหล็ก
มังกรก็เลย
คอลงมา เพราะว่าตอนนี้เราเหลือ6แล้ว เราเซตไว้ก่อน 3,000เหรอ อ่ะ buddy call หน่อย
มารอบเพิ่งดีดไปเอาคืนไป
ขึ้นมือจ่าย1 gauge พลังชีวิต1หน่วย อ่ะ ไป ได้ gauge คืนมา ปึ๊บ อ้าว ขอลงข้าง
มี item สินะ
<laughs> ลืม อืม อันนี้ละกันอ่ะ
จ่ายหนึ่ง gauge หนึ่งเลือด
ใช่ทิ้งหนึ่งการ์ด
เอ้ยทิ้งหนึ่งการ์ด
ใช่
ไปแล้วดำ
เฮ้ย ทิ้งหนึ่งใบ โหยโหยโหยเลยอ่ะ อืม ขออีกสักตัว อ่ะใจหนึ่งเกียรติ
อือฮึ
หากอยู่ช่องกลาง ได้บวก2,000ช่างมันเถอะไม่เป็นไร
ตรงสามอันนี้
อืม
นิ่ม
เบาๆ อ่ะ โจมตีเลย
ๆอุ้ยเต่าของเราสามขี้ลูกจุกจุก
ปับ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 
น่าทำก่อนเหรอ เท่าไหร่วะ เหลือสี่
สามอืม อืม อ่ะไปเลยแล้วกัน
โลสลามอน
โอเคค่ะผ่านเลย
ดอ น่าจะเหนื่อยอยู่ จั่ว สองคนนี้จ่ายหนึ่ง gauge จั่วหนึ่ง อืม ประมาณนี้ ใช้เทเทมอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวเป็นเทเทม คอม น่าจะ โอเคน่าจะไหวอยู่ ดีดครับผม ดีดขึ้นมือตัวหนึ่ง
ตัวไหนเอ่ย
เอาไป แล้วก็จิ้มตัวบวก5,000เอ้ยบวก3,000จิ้มคนนี้
โอเค
ลืมลงที่เดียว
6,000 ใช่ไหม
ลงตรงนี้
อ่าได้ได้
Battle Phase ครับผม
อือฮึ
สองขี้กลาง
สองขีกลางเหลือสี่
สองขี้กลาง
สองขีกลาง อืม เหลือสองมันอัตโนมัติเลยไหม
เทคบอกว่าไง
มันบอกว่าถ้าเรามีพลังชีวิตสามหน่วย
เคาน์เตอร์เมื่อเราไม่ที่สามหน่วยแสดงสามใบนี้ ได้กดได้เลยถ้าเกินเลเวล3ต้องเป็นเทคเคาน์เตอร์
อืมแต่เขาไม่ทำอะไรแล้วใช่ไหม
มีครับ
อ๋อมีใช่ไหม
มีจะทำไหม หรือ
<laughs> ถ้ามีอ๋อ
แต่ต้องเปิดในนั้น
อืมอืม
เอาไงเราก็ไม่ได้รู้ด้วยว่า จะลองไหมหรือยังรอ
ถ้าเขาจะมีอะไรก็
อ่ะมาใช้นี้ต่อ
อ่าทำอะไรก็ได้อ๋ออ๋อค่ะ
นี้บอกว่าถ้าในหลุมมี72เสาหลักชื่อต่าง6ใบ
อืม
จ่าย2 gauge 1เลือด
อืม
แล้วก็ call monster 72เสาหลักที่เป็นไซส์หนึ่งไซส์หนึ่งไม่เกิน3ใบ call ช่อง call ลงสนามแล้วก็นำการ์ดทุกใบช่อง drop ออกจากเกม
อืมตีใหม่เหรอ
ใช่
ตีใหม่ก็ต้องใช้เซตแล้วแหละอ่ะเอาให้จบก่อน
หนึ่ง
เออ
สอง ที่ไซส์หนึ่งน่าจะมีแค่สามตัวนี้ ที่เหลือลงช่อง drop เอ้ยออกจากเกมไป
อือหือ สามตัวเลยเหรอ
สามตัวไม่เกินสามใบที่เป็นไซส์หนึ่ง อันนี้ buddy gift ใน drop ลงมา
อ่าฮะ
แอดโมไดลงมา
โอเค
ทิ้ง buddy gift ดีด <laughs> ดีดขึ้นมือ
เอื้อ มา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 
โอเค battle ต่อ
โอเค
สองขี้กลาง
อ่ะสองที่กลางใช้เซต
อ่า
ก็แสดงทุกใบ
มันแสดงในไหนนะ
ใช่แสดงทุกใบบนมือ
ใน soul
โอ้ในโซเหรอ
ใช่
โอ้ยกดอะไร
แล้วก็เลือกมังกรกระเด็กในนั้นไม่เกินหนึ่งใบ call ช่อง
อ่ะ
rear โดยจ่าย
ก็เลข
call cost จากนั้นทำลายการ์ดอีกหนึ่ง
ไม่ต้องจ่ายอะไร
โอเค
ที่เหลือลงดอกใช่ไหม
ใช่
โอเค
อันนี้ก็ตีไม่เข้า
เอออ่ะ
อันนี้ก็ต้องลิงก์ตีใช่ป่าวอ๋อไม่ต้อง
4,000
4,000อ่ะสอง4,000เท่ากัน
4,000เท่ากัน อ่ะบวกพลัง
ได้
counter attack
ไม่ได้
มันบวกทั้ง
รอด
turn ไหมหรือว่าบวกแค่เฉพาะจนจบการต่อสู้
ต่อ จบการต่อสู้
4,000เท่าไหร่5,000 เอ้ยอ๋อเออใช่
5,000 เอ๊ะ
เอ้ยโอ้ยฉันยังรอด <laughs> อ๋อ
รอด ผ่าน turn
เข้า turn
จะรอดไหมเนี่ย
เฮ้ย อันนี้รัว ก็มาแล้วแหละ final turn ได้ไหมประกาศได้ไหม
ตายบ้างไหม
<laughs> บนมือกี่ใบอะคะ
ใบเดียวนอนนอนเนี่ย
อ่ะ stand ก่อน อย่างน้อยก็ได้หนึ่งละ อืม อืมอ่ะโอเค อ่ะ buddy call อันนี้ก็จะได้แค่เลือด
ใช่
ปัก
จ่ายเกตให้ไม่ต้อง
เออจ่ายจ่าย
อื
อ่ะเข้าเท่าเดิม
ม อ่ะยกเลิกการขอ
อ๋อยกเลิกการ call เหรอ
ใช่
แล้วไปไหนอ่ะ
ลงหลุม ใช่นำการ์ดลงช่อง drop เขาบอกอยู่โอเค
โอเค งั้นเราก็
ไม่มีแล้วมือหมดเหลือสาม
อ้าว final turn ของแท้ โอ้ยลงอะไรดี
นี่น่าจะ ต้องโมอีกรอบหนึ่งรู้สึก
อ่ะ
มีอะไร จากหนึ่งเกตหนึ่งเลือด
ใช่
อ้าวตาย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอ้ยเลือดเหลือสอง
มันได้ก่อนไหม
ได้ก่อนปะ
มันได้ก่อนหรือว่าจ่ายก่อน
จ่ายก่อนหรือเปล่าน่าปกติจ่ายก่อนปะ
ปกติจ่ายก่อนใช่ไหม
เอ้ย หรือว่าได้ก่อนไม่แน่ใจ
อุ้ยอันนี้ไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่แน่ใจนะ
อ่ะงั้นไม่ลงตัวนี้ก็ได้ ลงตัวนี้ก็ได้ จ่ายหนึ่ง gauge
เอ้ยแต่เลือดสองรอดอยู่แล้วล่ะ
อ๋อ เออใช่
เลือดเหลือสองรอดอยู่แล้ว
แต่มันค่าเท่ากันอะนะ
อืม จะเอาไหม
หมดมือแล้วใช่ไหมงั้นไม่มีอะไรแล้วลงตัวนี้ก็ได้
ใช่หมดแล้ว อ่ะจ่ายหนึ่งเกียรติ
อ่ะทิ้งหมดมือจั่วสามใบ
แล้วก็เมื่อกี้มัว
อ่ะ
ทัศเลเปีย
เข้า turn โจมตีตก สาม cri
ตาย
โอเคนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะ อาจจะต้องปรับกันอีกเยอะนะ เพราะว่ามันเพิ่งจะออกมาวันนี้เองนะคะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ ชุดนี้ NBT 01ถ้าเป็นเมจิกก็จะเป็นขีด2นะ ถ้าเป็นดราก้อนก็จะอยู่ในขีด1นะ สั่งซื้อได้ที่ vgcardshop.com สำหรับวันนี้ไปกันก่อนแล้ว บ๊ายบาย